เบิ่งคักเบิ่งแน่ทุกอย่างคิดจังไหนก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งงานหัวบอกว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกรู้สึกจังใดว่าโยกกันความในใจเอาคือสิได้กับไผนะนั่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งว่าแม่นละผู้ใดมาส่องเบิ่งถึงสาวถึงใจก็ให้บอกว่าอย่ามัวแต่คิดลังเลเอาแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาส่องเบิ่ง
เทียบสาวบางโพ โอ้ย ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ใหญ่จังเลย
อะไรใหญ่อะ
ขาขา มาหลงรักสาวบางอาสาวบางโพนั้นก็จริงๆ เฮ้ย คุณก็ เอ้าต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นก็จริงๆ มาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั้นก็จริง อาจารย์ตอบแบบโซโล่ ยาวไปยาวไป
เข้ม มื้อนี้เราเดินทางไปไสมื้อนี้
มื้อนี้ไป ไอ้ได้ก็
หน้าโดน
หน้าดุน หน้าดุนเตรียมตัวครับ ความสนุกกำลังสิไปฮอด
คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเศร้า คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเศร้า
ตอนนี้ฮอดไซแล้วไอ้เกม
โนนสะอาดครับโนนสะอาด
การเดินทางของรถแห่นะครับ วิถี อันนี้มือมิกของเรา กำลังศึกษาวิชา <laughs> อาจจะเห็น
อย่างนี้
มาถึง ใจ ดวงเจ้า